นี่อีกเรื่องนึงที่เราจะเอามาใช้อ่ะ คือเรื่องของวงกลมเด็ก
อืม
ซึ่งวงกลมเนี่ยที่เราอยากรู้อ่ะ มันจะเป็นเรื่องของรัศมี เพราะรัศมีในพื้นที่อ่ะรัศมีอ่ะมันแบบ พูดยังไงอ่ะ มันมีต้องมันกำลังสองใช่ไหมแปลว่ามันคูณกันสองตัวแบบซ้ำกัน แบบความแตกต่างของคูณกับยกกำลังมันก็ง่ายๆแค่นี้ คือคูณ คูณก็คือแค่บวก2คูณ2เท่ากับ2บวก2นั่นแหละ แต่อันเนี้ยมันจะ simple ไปหน่อยเพราะ2คูณ2ก็เท่ากับ4 2คูณ2บวก2ก็เท่ากับ4แต่ว่าอยากจะให้ยกตัวอย่างแบบอันยากขึ้นแบบ 16คูณ4มันก็เท่ากับ16บวก16บวก16บวก16ไป4ตัว แต่ยกกำลัง16ยกกำลัง4คืออะไร ยกกำลัง4ก็คือ16คูณ16คูณ16คูณ16แบบนี้จะยากกว่าเยอะ อ่ะ แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่มันยกกำลังใช่ไหม r กำลังสองเท่ากับ r คูณ r นี่ อันนี้คือรัศมีก็คือ r เราไม่รู้นะว่า r นี่คืออะไร
อืมใช่
แต่เขาให้พื้นที่เรามา แล้วเขาถามเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าเรายังไม่รู้ตรงรัศมีเลย เพราะรัศมีก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางหาร2
อืม
เราจะรู้เส้นผ่านศูนย์กลางได้เราก็ต้องหารัศมีให้ได้ก่อนเราไปคูณ2ที่ทั้งหมด 1,386
อืม
ตารางเซนติเมตร
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วย ครั้งนี้ไม่ได้ให้เปลี่ยนหน่วย ปกติเลย โอเค R ก็คือรัศมี เราก็เริ่มนึกพื้นที่ อ๋อ เราได้อันนี้พื้นที่แล้ว เราได้สูตรพื้นที่ละ22ส่วน7คูณ อะไรสักอย่าง คูณ r คูณ r นะ เพราะ r กำลังสอง เดี๋ยวเลเวลไว้ให้ เอ้ย r กำลังสอง สองแบบนี้ เท่ากับ 1,386 จะบอกว่า สำหรับใครที่อยากหาสมการเนี่ยก็หาได้เลย เพราะว่าจริงๆอ่ะเรา R เหมือนกันใช่ไหมแต่แนะนำว่าถ้าใช้รากที่สองอ่ะมันจะง่าย เพราะว่ารากที่สองเราจะได้คำตอบที่เราต้องการเลยนะ เพราะอันนี้มีสองตัวแปรใช่ไหมล่ะเพียงแค่ว่าไม่ใช่ตัวแปรที่ต่างกันเฉยๆก็คือมันก็ easy ประมาณนั้น แต่ว่า มาวินไม่ได้อันนี้มากนักมันก็เลยตั้งโจทย์แล้วก็คิดเอาไว้แล้ว เรื่องสูตรตรงนี้ ก็คือที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือการลองแบบแทนดู เพราะว่าจะแทนได้อะเราต้องนึกก่อนนะว่าเลขตรงนี้มันจะหาร7ลงตัวหรือเปล่า ถ้ามันหารไม่ลงตัวหรือว่าจริงๆเราแค่เอาไป ตัดทำเป็นแบบเราหรือง่ายๆก็คือเราก็แค่เอาไปแก้สมการ แต่แบบนี้มันจะยาก มาวินแทนมาให้แล้วก็คือ22ส่วน7อะไรที่ควรอันนี้ที่สุด ก็ต้องบอกได้ว่ามันควรจะเป็น21ที่สุด เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันตั้งมาแล้วด้วยว่าให้21มันจะได้1,386พอดี เนี่ยเพราะว่าก่อนอื่นเลย7ตัด3 7ตัดอันนี้นี่7 3 21 22คูณ3ได้66 66คูณ21 1326 8 1 3 1 1386อ่ะ เดี๋ยวเราไม่ได้จะมาหานะ อันนี้ก็แค่เช็คคำตอบเฉย21เราได้แล้วถึงรัศมีที่เขาต้องการ โอเค แต่ว่าเขาถามต่อว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือเท่าไหร่แต่ที่บอกไปตอนแรก เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ รัศมีหารเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ รัศมีคูณ2หรือเส้นผ่านศูนย์กลางหาร2ดังนั้นเราจะเอารัศมีไปหารเราจะเอารัศมีไปคูณ2ก็คือเราจะเอา21ไปคูณ2นั่นแหละ ดังนั้นคำตอบ ที่รวมกันทั้งหมดก็คือ42เซนติเมตร เพราะว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ อ่ะจริงๆอันเนี้ยเราอันสอนเรื่องแค่การนำไปใช้เฉย จะสรุปให้ฟังว่าจริงๆสุดท้ายแล้วรากที่สองอ่ะมันก็คือการสุ่มเลข
อืม
ที่สมัยเนี้ยมีการเอามา adapt เป็นการหารสั้นประมาณนั้นเฉยๆนั่นแหละ
ดีมาก
วันนี้ก็จบแล้วแหละสำหรับรากที่สองบ๊ายบาย
เยี่ยมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ นี่คือติวเตอร์มาวินเจอกันอีกแล้วอีกรอบนึง คือสิ่งที่วันนี้จะมาบอกมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรเนาะคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องนี้สำคัญมาก ใครคำนวณไม่เป็นนี่แย่เลยนะป.6 อ่ะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนเกี่ยวกับรากที่สองนี่
อ่า ดีๆนะมาวินมันไม่ค่อย
โอเค
stable
อ่ะฮะ จริงๆแล้วรากที่สองหลายๆคนอาจจะคุ้นกับคำว่า square root มากกว่า เพราะว่าจริงๆที่เรียกว่า square root เพราะว่า root แปลว่าราก square แปลว่าสี่เหลี่ยม ซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
square มีความหมายที่ชัดเจนก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า
อืม
ดังนั้นแต่ว่าในคนสมัยก่อนก็มีรากที่สองเหมือนกันเพียงแค่ว่ารากที่สองอาจจะไม่ใช่การตั้งหารแล้วค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อืม
เหมือนในชีวิตแบบประจำวันแบบทั่วไปของคนสมัยนี้
อืม
นั่นก็คือรากที่สองก็คือการสุ่มเลขชนิดหนึ่ง
อืม
สมัยก่อนการสุ่มเลขอ่ะคืออะไรคูณกันสองครั้งแล้วได้ใกล้ๆ เพราะว่าเขาอย่างตอนนั้นสมัยนั้นเขายังไม่รู้จักว่าต้องทำยังไง
อ่า
แบบสมมติเอ้ยมันไม่ลงตัวแล้วฉันจะทำยังไง เขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าการประมาณขึ้นมา
อ่าฮะ
ซึ่งการประมาณเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เราใช้เนี่ย เราอาจจะต้องแบบ ประมาณค่าอย่างโน้นประมาณค่าอย่างนี้เพื่อไม่ให้มันง่ายขึ้น แต่ครั้งนี้เป็นการ สุ่มเลขคูณกันสองครั้งให้ได้ใกล้ๆตัวที่เราประมาณ
อืม
หรือถ้าใคร อันนี้หน่อยใครตั้งโจทย์ให้มัน ได้ลงตัวหน่อย สุ่มเลขก็อาจจะง่ายขึ้น
อืม
แต่ว่า สมัยนี้เราคุ้นเคยกับการแบบ ตั้งแบบนี้หาร แบบหารสองหารลงมาอีกหารสองหรือว่าหารสามหารแล้วก็จับตัวแบบนี้ แล้วก็มาคูณกันใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ ดังนั้นวันนี้มาเราก็เลยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องแบบ จากที่เราอันนี้ครั้งก่อนนั่นก็คือพวกตัวเลขศูนย์ ตัวเลขศูนย์นี่มันจะสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็น หัวใจสำคัญในการประมาณเลย
อืม
ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้มีแค่รากที่สองนะ มันมีพวกรากสามรากสี่รากห้ารากหกแต่ว่า คูณกันสามสี่ห้าหกครั้งให้ได้เท่าๆกัน รากที่สองนี่คืออะไร รากที่สองคือแบบ อะไรสักอย่างคูณกับอะไรสักอย่างก็คืออันเนี้ยเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นคูณเลขปกติ อะไรสักอย่างกับอะไรสักอย่าง แล้วมันไม่เท่ากัน แบบนี้จะไม่ใช่รากที่สอง
อืม
แบบนี้มันจะไม่ใช่รากที่สอง แต่แบบนี้ถ้าเป็นตัวเดียวกันคูณกันเราได้ตัวที่เราต้องการ จะเรียกว่ารากที่สองถูกแล้ว
อืมโอเค
จริงๆแล้วอะนะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก เพียงแค่ว่าต้องการจะให้รู้เฉยๆว่ารากที่สองอะจริงๆแล้วความหมายของมันจริงๆก็คือการสุ่มเลขที่มีตัวเหมือนกันให้ได้ตามค่าที่เรากำหนดไว้
อืม
ซึ่งถามว่ามันจะใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างเนี่ย อันเนี้ยมันก็ใช้ได้หลายแบบ แต่ส่วนใหญ่มันจะมีสองอันหลักๆที่เราใช้
อืม
อ่ะ อันนี้คือการนำไปใช้ ซึ่งอย่างที่บอกไปครั้งแรก คณิตศาสตร์อ่ะ เป็นเรื่องมีเรื่องของวิศวกรรมเป็นส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน โดยเฉพาะอันนี้สำคัญมากด้วย
อืม
นั่นก็คือ โอ้ไม่นะ การนำไปใช้เนี่ย หลายๆคนอาจจะเจอโจทย์คณิตศาสตร์แบบนี้ พื้นที่ของ พื้นที่จัตุรัส พื้นที่มาให้เขียนเป็นจอแล้วกัน พื้นที่จัตุรัสอ่ะมันจะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ มันจะมีด้านที่เท่ากันใช่ไหม เพราะแล้วด้วยความที่มันมีด้านเท่ากันเนี่ยแหละ เรามักจะเจอในข้อสอบ พื้นที่จัตุรัสมีค่าทั้งหมดบลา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 ใช่ไหม แล้วพอเราเจอแบบเนี้ย แล้วเขาถามว่าหนึ่งด้านเนี่ยมันมีเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เริ่มแบบโอ๊ยแย่ละแย่ละทำไงดีวะเนี่ย หนึ่งด้านทำยังไงก็ต้องหาว่าถ้าด้านอันนี้เท่ากันก็แปลว่า แล้วก็ลองไปดูโจทย์ดีพื้นที่
อืม
อันนี้ใช้กับพื้นที่เป็นหลักเพราะว่า ถ้าเป็นเส้นรอบวงมันจะเป็น ถ้ามันไม่สิ ถ้ามันเป็นเส้นรอบรูปมันจะเป็นสีคูณด้านเนาะ ซึ่งแบบนั้นมันไม่ใช่ แต่สิ่งที่จริงๆก็คือ เกี่ยวกับพื้นที่เนี่ย
อืม
เรานึกสูตรขึ้นมาในหัวได้เลย พอออกมาว่าด้านคูณด้าน
อืม
นึกได้แล้ว สมมุตินะว่าให้มันมีค่าทั้งหมด 982 ตารางเซนติเมตร สมมติเฉยๆนะ
อืม
แล้วเราต้องการว่าหนึ่งด้านมันมีเท่าไหร่ แค่หนึ่งนะ อ่ะ ในสมัยก่อนเขาก็จะเริ่มละ เขาจะเอาอันเนี้ยมาประมาณ ให้ได้ประมาณสัก900 กว่าหรือประมาณ 1,000 ไปเลย แล้วก็เริ่มแบบนึกละว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันจะประมาณไหนได้บ้าง สมมติก็เลยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย เราใช้รากที่สองอ่ะ เราทำแบบนี้ได้เลย ก็คือ 982 ให้ตัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตัดไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะหรือ
อืม
เหลือหนึ่งก็ตาม
อ่าฮะ
อ่ะ แต่ว่าอันนี้เลขมันเยอะเลยจะไม่ขอตัดให้ดู เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเลขน้อยๆ อย่างเช่นพื้นที่ 14 ตารางเมตร ต้องการรู้หนึ่งด้าน เราจะตัดนะ แต่ว่าเราจะตัดตัวที่เล็กมากๆ เพื่อให้แล้วเราจะเอามันมารวมกันทีหลัง อย่างเช่น 2 แบบนี้ 2 7 ใช่ไหม 7 ปึ๊บ 1อันนี้ก็เอามาคูณกันได้ 14 เหมือนเดิม
อืม
โอเคต่อ มันจะมีเรื่องของพื้นที่วงกลมที่ เราเจอในชีวิตประจำวันในข้อสอบบ่อย
อืม
แต่คราวนี้มักจะเอาไปใช้อย่างอื่นมากกว่า แบบงาน